สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับกับบ่าวแบงค์นะครับมื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันหยุดนะครับวันอาทิตย์มีเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับเฮ็ดสู่ผู้เฒ่าสู่เด็กน้อย สู่ครอบครัวกินนะครับกับหม้อน้อยๆนะครับ นี่ครับกับผักหลายๆมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมีลูกชิ้นแล้วก็ โครงไก่นะครับส่ำนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเราสิมาปรุงกันนะครับ ผม ผงพริกกะ พริกซอสหนึ่งนะครับพริกผง พริกซอสหนึ่งใส่มันลงไปเอาอีกจักหน่อยนะครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลก็อีกซอสหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปบ่ต้องใส่หลายนะครับมันหวานอยู่แล้วน้ำส้มสายชูนะครับ เอาเป็นแบบขวดนี่แหละครับบ่ได้มีเวลาเฮ็ดอ่ะใส่ลงไปนะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลา ก็บ่ต้องใส่หลายนะครับ พอให้มันกลิ่นหอมนะครับ ผักเครื่องเคียงนะครับมื้อนี้ก็สิมี พริกจีนะครับจีพริกแต่เช้าเลยครับนี่ จีจนใหม่นะครับแล้วก็สิมี หอมนะครับ แล้วก็ มี หอมเปรย์นะครับ แล้วก็มี ตะเกียบนะครับตะเกียบต้นตะคบนะครับ <laughs> อยู่เฮือนบ่มีตะเกียบนะครับ ก็เอาต้นตะขบนะครับงาตะขบมา เฮ็ดนะครับ สุดยอดครับ ลืมไป สิกินกับกะปินะครับมื้อนี้ สิลองกินกับกะปิเบิ่ง คนๆไป ว้า ของแท้เว้ย เต็มถ้วยอัญญะ ก็สิมีผักก็สิเป็นกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งกินกับน้ำใสมันจะสิแซ่บอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซีมนะครับ สิออก หวาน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 เผ็ดๆแหน่จักหน่อย โอ้คือมือเห็นแล้วครับพี่น้อง มา มื้อนี้เฮากะ สิมากินกับ บักพร้าวอ่อนนะครับสิลองกินเบิ่ง โอ้ มีน้ำพร้อม เป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับ หน่วยหนึ่งมา โอ้ตะเกียบจับยากอีหลีครับ ครับ บักพริก พริกหน่วย บักพริกเหลือง บ่ต้องถามถึงเรื่องความเผ็ดครับเผ็ดแท้ๆนะครับ มา ตัดไปจัก4หน่วย ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้อย่าหาเฮ็ดเด้อครับ โอ้ รู้เรื่องเลย ลูกชิ้น ต้นหอมกับหอมเปรย์นะครับ มา บักพร้าวอ่อน ปอกเปลือกมันก่อนพี่น้อง เปลือกมันอยากจะแข็งเนี่ย เฮาสิกินกับบักพร้าวอ่อนนะครับ บักพร้าวน้ำหอมอ่อนๆ ถ้วยมันลงไป โอ้ย ตะเกียบ ทีเด็ดเลยครับพี่น้อง พริกหน่วย พริกหน่วยกำหนึ่งนะครับ สี่ห้าหน่วย ถ้วยครับ กะปิ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ดีดใส่ตา โอ้ สู้ต่อ เดี๋ยวมันสิขาดตอน แซ่บ ป๊าด เผ็ดตัวนี้ ไก่ครับผม เป็นโครงไก่ โครงไก่ ดากมัน ปั๊บ เข้ากันขนาด ลูกชิ้นนะครับ โอ้ ผักหอม ม้วนมันเนี่ย ม้วนมันไป ต้วยกับกะปิ โมมครับ หอมกะปิ พริก พริกขั่ว พริกขั่ว โอ้ เผ็ดแล้วล่ะ ถืกไปหลายเม็ดอยู่ว่าซั่น มา เฮาสิมาต้วยกับกะปิ ต้วยกับกะปิครับผม เผ็ด นี่ครับ เด็ด เบิดอยู่ครับ <laughs> กินไปกินมาก็เบิดด้วยล่ะ คำใหญ่ๆ เส้นเหนียวนุ่มดีขนาดครับ หัวไชเท้าไป หวานๆ เก็บของแซ่บไว้สุดท้าย เบิด
จะบอกกินหมดเหรอ
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ผู้ใดมักแนวนี้นะครับ มักกินแนวนี้ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปให้กินอีกนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ